Q&A คอมโบคนปราสาทการ์ดที่เราคว่ำนับว่าเป็นการ์ดในตารางไหม
คือเกมนี้เราหยิบการ์ด9ใบนะครับ ก็คือไม่ว่าจะหยิบหงายหรือคว่ำเราก็จะนับเป็น1ใน9ใบตาราง3คูณ3เหมือนกัน เพราะว่ามันจะมีการ์ดตัวหนึ่งด้วยที่ให้คะแนนถ้าเกิดเรามีการ์ดคว่ำอยู่ในเมืองเรา นะครับ
เกมนี้เล่นแล้วจะเสียเพื่อนไหม
คิดว่าไม่เสียครับ เพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วเกมนี้มันจะมีแค่ของบางอย่างแล้วกันที่มันสามารถให้แกล้งเพื่อนได้เล็กๆน้อยๆอย่างกุญแจ มันจะสามารถทำให้เรา reset การ์ดได้หรือว่าเราจะจ่ายกุญแจเพื่อสลับตัวละครตัวนี้ให้มันเปลี่ยนแถวจากบนมาล่างอะไรเงี้ยครับมันแค่เคืองกันนิดนึงแบบเฮ้ยทำอย่างนั้นทำไมอะไรเงี้ยไม่เสียไม่เสีย
ถ้าเล่นครั้งแรกมีอะไรจะแนะนำไหม
ลองครับผมมันมีหลายท่าให้เราเล่นเล่นไปเลยไม่ต้องคิดเยอะพยายามเล่นให้ได้หลายๆท่าให้ได้มากที่สุดเล่นได้หลายๆแบบเกมนี้เล่นซ้ำได้หลายๆรอบเพราะฉะนั้นลองให้เยอะที่สุดครับผม
เล่นยากไหมครับจะเอาไปเล่นกับเด็กๆ
ไม่ยากค่ะเกมนี้เล่นไม่ยากเลยยิ่งเด็กๆที่ชอบเกมวางแผนก็จะยิ่งชอบค่ะพี่รู้สึกว่าทุกคนเล่นได้เด็กๆก็เล่นได้ค่ะ
ที่ไหนขายของจริงบ้างแล้วเท่าไหร่ครับ
มีขายทุกแพลตฟอร์มของสยามเลยครับไม่ว่าเป็นบ้านส้ม บ้านฟ้า บ้านเขียว บ้านดำ แล้วก็บนเว็บของสยาม ตอนนี้ขายที่อยู่ที่ราคา 765 บาท เป็นช่วง pre-order ครับ แถมซองส่งฟรีแล้วก็ห่อปกให้ด้วยครับ มาสั่งกันเยอะนะฮะ แอดเราตอบแชทอยู่